พัฒนาชุมชนแม่สอด ร่วมภาคเอกชนและหน่วยงานภาคี พัฒนาบรรจุภัณฑ์และเพิ่มช่องทางการตลาด สินค้าชุมชนท่องเที่ยว ข้าวกล้องหอมมะลิน้ำแร่แม่กาษาค่ะ
นางฐานิตหลำคำพัฒนาการอำเภอแม่สอดพร้อมด้วย นายณภัสรันอายุยืน นายพุทธิสันสันติสิริบรรจง พัฒนากรร่วมกับคณะกรรมการชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปณวัดวิถีแม่กาษา นายวิเชียรอุปรีโรงสีตั้งเสริมกิจภาคเอกชนร่วมกัน บรรจุหีบห่อผลิตภัณฑ์ ข้าวกล้องหอมมะลิน้ำแร่แม่กาษา เพื่อส่งมอบให้แก่ธนาคารออมสินสำนักงานตากจำนวน 350 กิโลกรัม นำไปจัดแสดงและจำหน่ายยังสำนักงานสาขาต่างๆ เป็นการเพิ่มช่องทางการตลาด แก่สินค้าชุมชนท่องเที่ยว และกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากผลิตภัณฑ์ ข้าวกล้องหอมมะลิน้ำแร่แม่กาษา เป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนที่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นสินค้าโอท็อปกับกรมการพัฒนาชุมชน เมื่อปี 2561 และได้รับการพัฒนาคุณภาพมาอย่างต่อเนื่อง และปัจจุบันหน่วยงานในสังกัดกระทรวงการคลังได้แก่ สำนักงานสรรพสามิตพื้นที่ตาก แม่สอด ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สาขาแม่สอดและธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่ตากร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแม่สอด ได้ให้การสนับสนุนผลักดันสินค้าชุมชนดังกล่าว เพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้แก่ชุมชน น้ำแร่แม่กาษาปลูกด้วยวิธีธรรมชาติ และหล่อเลี้ยงด้วยธารน้ำแร่สองสายที่ไหลจากบ่อน้ำพุร้อนแม่กาษาอำเภอแม่สอด เป็นน้ำแร่บริสุทธิ์ และไม่มีกลิ่นกำมะถัน ดังนั้น ข้าวน้ำแร่แม่กาษาจะอุดมไปด้วยคุณค่าทางอาหารที่สำคัญ